เฟนพี่ก็หล่อเกิน เปิดวาร์ปหวานใจจีซูBLACKPINKดีกรีพระเอกแถวหน้า เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่ายินดีสุดๆเมื่อวันนี้ วันที่ 3 สิงหาคม 2023 ต้นสังกัดของจีซูBLACKPINKได้ออกมายืนยันข่าวเดทระหว่างจีซูกับพระเอกดังอันโบยอน โดย YG Entertainment เผยว่า พวกเขารู้จักกันด้วยความรู้สึกที่ดี และกล่าวเสริมว่า เราจะขอบคุณถ้าคุณมองพวกเขาด้วยความอบอุ่น ทาง FN Entertainment ต้นสังกัดของอันโบยอนแสดงความเห็นว่า พวกเขากำลังทำความรู้จักกัน สำหรับอันโบยอนถือเป็นพระเอกแถวหน้าอีกหนึ่งคนของวงการบันเทิงเกาหลีเลยก็ว่าได้ เดิมทีเขาเดบิวต์เป็นนายแบบในปีพ.ศ. 2550 นับตั้งแต่การแสดงของเขาในปีพ.ศ. 2557 เขาได้ปรากฏตัวในภาพยนตร์และละครโทรทัศน์หลายเรื่องรวมถึงชีวิตเพื่อชาติรักนี้เพื่อเธอ 2016 ด็อกโกรีวายแยด 2018 Her Private Life 2019 อันโบยอนประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงจากการแสดงเรื่องธุรกิจปิดเกมแค้น 2020 เขายังคงประสบความสำเร็จกับรายการ Netflix เรื่อง My Name 2021 และละครของ TVN เรื่อง Yumi Cell อันโบยอนเกิดเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 1988 ปัจจุบันอายุ 35 ปี ซึ่งแน่นอนว่าเขาอายุห่างจากจีซู 7 ปีในปีนี้จีซูอายุ 28 อันโบยอนเกิดที่เมืองปูซานประเทศเกาหลีใต้เจ้าของส่วนสูง 188 เซนติเมตร หลังจากเรียนจบจากโรงเรียนมัธยมกีฬาปูซาน เขาเคยเข้าร่วมการแข่งขันชกมวยสมัครเล่นและเคยได้รับรางวัลเหรียญทองมาแล้วด้วย IG บอฮูนาน